จากัว จากัวครับ จากัว Mommy here ก่อน ต้องใส่ชุดป้องกันก่อนว่าเพราะเจ้าจากัวเนี่ยจะต้องกระโจน กระโจนสาเหตุต้องใส่เสื้อหนาว โอ้ดีใจสุดๆ
I know. No, no, stay here, stay here.
Stay there, boy.
Good boy.
เดี๋ยวก่อน Let him calm down first.
Yeah. I know.
Mom.
I know.
Oh, so happy.
Boy. I know.
Oh. แต่ let him calm down a little bit.
Okay, all right. I know. Okay. What he's saying, he wants to go home. <laughs> All right.
โอเค โอเค
Okay, let's go. All right, let's go. Here we go. Okay. All right.
ตามหลัง
Come on.
เย้ โอ้จะเปิดประตู เอาเปิดประตู Open the door. หล่อมากตอนนี้ผอม Here, Mom, I miss Thai food.
He's like, Mom, I smell it. I want some. I know. I know. Give me that butt. Give me that butt. Oh, give me that butt. Oh, so
No more rice,
good.
no more table food.
Give me that butt. Yes, a good boy.
No more treat all day.
Good boy.
สบาย เอาไว้ตรงอก เอาน้ำอุ่นไว้ตรงอกก็จะได้สบาย ไหมครับ สบายไหมครับ Good boy. Yes, you are. เงยหน้าหน่อยสิเงยหน้าหน่อยสิ ฟอกให้สะอาดเลย โอ้โห หอมจังเลย หอมมากครับ โอ้ครับหอม โอ้โห หอมจังเลย อือหือ อื้อหือ หอมจังเลย เอาไปซักใหม่ เออ เอาเข้าไป เฮ้เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห เฮ้ย ระวังข้าวก่อนไป โอ้โห สบายไหม โอ้โห เอาให้เละครับ พี่น้อง Feel better. อยู่บ้านนะกูเอ้ย ไม่ได้ไปไหนแล้ But he look happy over there.
Yeah.
หอม ตาจะหลับแล้วเนี่ย นอนไม่เต็มตาคอยผวาตลอดไง เวลาไปอยู่ที่นู่นน่ะเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ที่ พอเริ่มจะคุ้นก็กลับบ้านพอดี คิดถึงบ้านเหมือนกัน กลับมาสู่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราก็เก็บบ้านเนาะโอ้ย
Okay, everybody's home, everybody's fed.
นอนฟังเสียงนกเสียงกา จะหลับแล้ว ดูสิ Bird of Paradise ออกดอก ออกดอกเยอะเลยคุณผู้ชม ก่อนไปมีอยู่2ดอกกลับมามีโอ้โหหลายดอกเลยอะมะนาวก็มีเพิ่มขึ้น ตัดแบบนี้น้ำเยอะมาก อ้าวนี่ ดูคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เต็มเลยอะแทรกๆอยู่อะแต่ญาติตัดให้มันเป็นโพรงเลยนะเนี่ย แล้วก็เราจะได้หยิบได้ รีบชิงตัดซะก่อนมาแล้วผู้ช่วย เนี่ย you see this look
I know.
เล็กๆ เดี๋ยวมันจะออกอีกเพียบ โอ้แม่เจ้า นี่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 แค่นี้ก่อน ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวไปฝากข้างบ้านด้วยจ้า ค่อยๆเก็บไป นี่อะโวคาโดจากต้น ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เห็นไหมคะ ออกดอกเพียบ วันนี้เพิ่ง not too many bees ปีที่แล้วถ้าใครดูคลิปลูกใหญ่กว่านี้เยอะ นี่ โอ้โห ดูข้างบน ห้อยต่องแต่ง นี่ขนาดร่วง นี่ขนาดร่วงเพียบนะคุณผู้ชม ร่วงเยอะมาก เราเก็บกินไปแล้วก็ ค่อยๆเก็บ รอให้มันโตอีกนิดนึง ลูกนี้เหมือนโตหน่อย ลูกนี้โตหน่อย นี่ เก็บแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งสุกพอดีเลย นี่ ต้องรอให้ลูกใหญ่กว่านี้หน่อยอะโวคาโดอะโวคาโด ชิม นี่ชิมสิ ชัญญาชอบทานเปล่าๆ อือหือ มันย่องเลยอะ No, Jaguar. You not gonna eat this. Right?
Jaguar doesn't
Not for dog.
Good boy, not for you.
โอ้ย
Good.
Let me ask KJ what she's gonna have.
One.
ตัวดำพอๆขนมปังเลย อร่อย สดชื่นเมื่อกินของตัวเอง สูตรน้ำมะนาว น้ำร้อน น้ำอุ่นดีกว่า ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้ว มะนาวที่บ้านธัญญาน้ำเยอะจริงๆ ลูกหนึ่งได้น้ำเยอะมาก แล้วใส่ตู้เย็น โอ้โห มีความเหลืองทองของน้ำผึ้งซูชิที่เราเพิ่งทดลอง Costco เพิ่งจะเปิดขายซูชิแบบนี้เราก็เลยลองซื้อมาทานนะคะ อันนี้อาหารเม็กซิกันนะ ceviche shrimp cocktail ลูก oh my goodness เดี๋ยวเราลองทานกันแล้วมันก็มีทูน่าอีกอย่างหนึ่ง วันนี้ไม่ทำกับข้าว You know how to make it. อร่อยมาก You just eat จากัว no more you diet.
I like this one.
ตอนนี้จากัวกำลังหุ่นดีกำลังไม่อ้วนนะกัวนะ
Yeah. กินไม่หมดไม่หมด
Finish.
อืมอืม
กินคำใหญ่มาก
อื
อ่ะ more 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 eat more because I have tuna.
ม